The last of the elven women. I heard them in there crying out to me.
เราเอ ลหญิงคน กลุ่มสุดท้ายได้ยินว่า
Without them,
อยู่แถว นี้กำลังร้องหาพวกเรา
our ancient race is surely doomed.
ถ้าเราเอาพวกเขากลับมาไม่ ได้เราเสร็จแน่
You would go into the lair of Evernight's destroyer? Riches abound. But you must be prepared to slay the master
พวกเอลฟ์ถูกทำลายทั้งหมด แต่ว่าท่านจะต้องช่วย
and his beast.
พวกเขาให้ได้
They say he calls the beast
แต่ว่าข้างในมันมีปีศาจที่เรียกว่าโลลี่
Roly.
Slaying and riches.
อยู่
I see no downside to this idea, Master.
เป็นฆาตกรแล้วก็ร่ำรวยเหรอ แหม เป็นคนที่มีไอเดียดีนะนายท่าน แต่ปัญหาคือจะข้ามไปยังไง นั่นไงเจอแหละ วิ่งไปวิ่งไป น่าแหละ เปิดประตู รอแป๊บ ไป
Browns.
โอ้โหมีตัวแทงมาก่อนเลยเหรอ
All.
มา เปลี่ยว เยี่ยม
Browns.
กับผมยังฟัง เก่งคนแคระ
All.
รอ มา ง่ายซุปเปอร์แคระ ไม่ไหว ชอบปาระเบิดนัก โอ้ยโดนตีดักหลังอีก แทน บุกเข้าไปเลย บังอาจนัก ชอบปาระเบิดนะใช่ไหมเห็นแล้ว อุ๊บ กลับลืมดูว่ามีระเบิด บอเบ ซึ่ง พลาดจนจอด ซ้ายหรือขวา
The statue has arrived in Jules' domain, sire.
รูปปั้นนั่นเข้าสู่พื้นที่ ของจีเวลแล้ว
Your minions have escaped and are searching for a suitable tower gate.
ลูกสมุนท่านหนีออกมา และก็หาประตูที่เหมาะสมได้แล้วครับท่าน โอเคก็ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปจัดการเรื่องนี้กันทีหลัง ตรงนี้มีอะไร เอ้า มีคนแคระมาตลบหลังอีกแล้วเหรอ ตัวนี้หายไปไหนเนี่ย ช่างมัน มาอีกแล้ว ดูก็ว่ามีคนลอยตลบหลังอีกไหม แน่ๆมีคนแคระวิ่งมาแล้วหนึ่งตัว โอ้ยธนูเว้ย หวัดดีตัวธนู ไอ้ยามีตัวไฟด้วยถอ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 ยมาดิ ไฟมาอีกแล้ว ไปแล้ว รอระเบิด ไปส่งระเบิดให้ลุงเขาหน่อย ใส่ไว้ละแก้ว เรียบร้อย โอเคน่าจะหมดแล้ว ที่เหลือ เคลียร์ของให้หมด เยี่ยม ไป โรยัลฮอล
It looks like all the mining has weakened the structure of this place.
ดูเหมือนว่าการขุดเหมืองเนี่ยจะทำให้สถานที่นี้มันพังทีละนิดทีละนิด
Careful, Lord. You don't want to end up buried in rubble and chunks of dwarf.
ระวังนะท่าน ท่านคงไม่อยากจะถูกฝังทั้งเป็นอยู่กับพวกคนแคระโง่ๆพวกนี้หรอกนะ
Coming back!
ฉัน อุ๊บ วิ่งบายบาย
Damage!
ตายเพราะภัยตัวเองนะจ๊ะ ฮ่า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  ไป อ่ะมีคนแคลอีกตัว จัดการสิ ลูกเด็กจัดการ ถังแก๊สจะไม่ระเบิด อ่ะอีกทีหนึ่ง ไป ไปตกที่คนแคะกันไป ตู้ อันนี้ก็ปล่อยมันระเบิดซะ นี่เดียว โอ้พวกเจ้าคนปืนไฟมาอีก มาดิ ตัวเอง วัดดี วัดดีเราส่งความรักและการทักทายให้ ที่เหลือกลับมา ไป แกใช่ไหมโลด แกใช่ไหมเจ้าคนกัวหน้าคนแคระ ไป
Greens! That must be Goldo.
ไอ้นั่นคงเป็นกอโดแน่ๆเลย
That must be Rolly.
และนั่นก็คงเป็นโลลี่ เว้ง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  โดดเข้าไปได้ไหม ตอนนี้แหละจังหวะนี้
Damn it!
รู้แล้วโอเค โตไฟลอยตัวนี้ นี่แหละจังหวะฟาดมัน ห่วย
Choose all.
วันดี เอา มันโมโหแล้ว ดูสิว่าเฟสที่2มันจะมีอะไรกัน พุ่งชน โอ้มีระเบิด เยี่ยม เหลือ5ตัว วะ เรียบร้อย อย่ารีบต่อจังหวะ เว้ย เอา อย่ารีบ รอ มา เอาตึงเทน ไปลูกสมุนฉันหมดแล้ว 3 1 2 3ระเบิดไปสักแย่ แซะบังอาจทำลูกสมุนฉันหมดแกไม่ต้องสั่งเสีย
Look at all that evil energy, sire.
ดูพลังงานความชั่วร้ายนะสิท่าน
Goldo's hoard. I think you should give that gold a good home, sire.
คลัง ของโกโด ข้าว่าท่านน่าจะเอาตังกลับบ้านนะท่าน
Without their females, the elven race would be wiped from the face of this land.
ถ้าไม่มีพวกเอลฟ์ เพศเมีย พวกเอลฟ์ก็คงจะสูญ พันธุ์โดยสมบูรณ์แบบไม่มีเอลฟ์เหรอ
No more elves. Ah, this my
แหมใจเต้นตึก ตักเลย
We are the last.
พวกนั้นเป็นกลุ่ม สุดท้ายแล้ว
Do not let this world forget the beauty of the elves.
เพราะ ฉะนั้นก็อย่าทิ้งพวกเรา เถอะ
This place is collapsing.
ท่านที่นี่จะพัง พินาศแล้ว
It's the gold
ทอง หรือเอลฟ์เลือกสักอย่าง
or the elves.
ข้าเป็นจอมมารที่แสนจะใจดี เพราะฉะนั้น ช่างมันเอาทองไปเพนรอดฮ่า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 ตายไม่ใส่พวกเอลฟ์
Very good, sire.
เยี่ยมมากท่าน
Get yourself out of there.
ตอนนี้เราต้องถึงเพนแล้ว
For the master! Reds! Browns! For you all!
โอเค ก่อนที่เรากำลังจะเริ่มทำอะไรต่อไป สิ่งที่เราควรจะทำนะตอนนี้คือ ต้องขอโทษด้วย แต่เราไม่สนเอง แต่เราสนไอ้ตัวที่อยู่ข้างบนมากกว่า อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวขอไปสำรวจก่อน ตรงนี้มีทอง ตรงนี้มีพวกนักบวช งั้นถ้าเราจัดการนักบวชก่อนก็คงจะง่ายๆใช่ไหม อย่ามาตีฉัน ฉันไม่แคร์ฉันมาตีไอ้นักบวชที่ชอบชุบชีวิตชาวบ้านก่อน พวกแกมันน่ารำคาญ ชอบทำลูกน้องฉันตาย แล้วแกก็ต้องชดใช้ทั้งหมด
My mumble is a bit rusty, but I believe he's saying, we surrender, please don't kill us.
มันอาจจะมุมมันน่า รำคาญ แต่คงคุยจะพูดว่าเรา ยอมแล้วอย่าฆ่าเรา เลย
That's or he's asking the way to the nearest banana merchant.
และมันจะบอกว่าตำแหน่ง
I'm inclined to go with the former.
ล่าสุดของคนขายกล้วยด้วย
They appear to have accepted you as their new god, sire.
ดูเหมือนว่า มันจะยอมรับให้ท่านเป็นพระเจ้าองค์ใหม่แล้วนะครับท่าน ตามสบาย ลงชั้นที่สอง
That's the heart of the brewery, sire.
นั่น คือ หัวใจของโลงต้มและท่าน
If you don't want those dwarves supping minion-flavored beer,
ถ้าเกิดไม่ให้พวก เรามันได้ดื่มเบียร์มากกว่านี้แล้ว
advise caution.
ก็ต้องระวังหน่อยนะท่าน ตรงนี้มีพวกคนปืนไฟ ตรงนี้มี ถ้าบุกเข้าไปมีตายหมดแน่นอน เพราะฉะนั้น
Green Reds.
ไม่น่า ไม่มี ออมด้วย ต้องเสี่ยง โอเคเสียงก็เสียง3 2 1ไป
Browns.
เสียงชีพไป ไม่ทัน สวิตช์ละสวิตช์ อีกสวิตช์หนึ่งแค่ไอ้เขียวก็แล้วก็
Greens.
ไอ้เขียวไป แดกเหล้าให้เรียบร้อย จัดการ ไป นั่นแหละ สวิตช์ต้องเพน โอเค
Brown.
ไป ใช้ให้ดื่มเหล้า โอเคเดาหมดแล้วใช่ไหม
Greens.
จัดการ เรียบร้อย เย้ได้ขวานด้วยเรียบร้อย เอาละ
Browns.
ขอเหล้าไปแล้วนะ
The beer kettle. Loot this,
หม้อเหล้า
and you'll strike a decisive blow against the dwarves.
ดูเหมือนท่านจะจู่โจมถึงใจกลางกับพวกดอม เรียบร้อยแล้ว
They can't cope with sobriety.
คราวนี้พวกมันจะไม่ได้ เข้าสังคมกัน
Return it to the tower, and your minions will get a permanent boost.
ได้ พามัน กลับหอคอยของเราแล้ว พวก
And they'll be all
กองทัพเราจะได้
over my things with their drunken paws.
บูสแบบถาวร แล้วพวกนี้จะไม่ได้เบาอีกต่อไป
Browns.
ถ้ายึดแบบนี้มันก็ต้องส่งคนมาตีกลับแน่นั่นไงว่าแล้วไป ทำไมเดาไม่ถูกแบบนี้นะ
Greens. Blues. Greens.
ไปช่วย ไอ้ สั่งอะไรไม่ไปตามสั่ง
Brown.
เก็บของให้ด้วย
You.
ทำไมเราเดาไม่ถูก
Reds.
แบบนี้บ่อยๆแบบนี้นะ
Got taking position. Browns.
ไม่มาฝูง โอ้ยชนนี่ทุกทีเลย โอ้ย ชนทุกทีเลย โอเคเรียบร้อย
It's ours.
เป็นของเราแล้ว
See if that's got their attention.
คราวนี้ดูซิมันจะรู้สึกกันยังไง